ปวดขาอยู่ไหมโอ้
อ่ามันเดิน ขึ้นไปทั่วเลย
อันนี้แคทหรืออะไรนี่
โคมันสู้ครับ
โคมาซุเท่าไหร่
สอง
ฮะ ตัวสอง
ดีสอง
ดีสองนี่ ดีสองรุ่นห้าอ๋อ
ใบมีดสไลด์ได้
ใบมีดสไลด์ได้เนาะ
ห้าขอ
แท็กยังเป็นตัวเก่าอยู่เนาะนี่เนาะ
ฮะ
แท็กตัวเก่าไหมนี่
ตัวเก่าตัวเก่า
แท็กแท็กเดิมมันเลยครับ
แท็กเดิมนี่
ครับเครื่องก็เดิมเครื่องไม่มีกิน เครื่องแน่นเปี้ยอยู่
เครื่องมีเยิ่มไหม
มีเยื่อมแล้วครับ
โอ้ไม่มีเยิ่มเลย
เดิมเดิมๆอ่ะ
มีซ่อมไหม
ไม่มีซ่อมหรอกครับ
ไม่มีมีที่ว่าจะจะจะต้องซ่อมไหม
จะซ่อมก็แค่เปลี่ยนเครื่อง sprocket มันไม่น่ารักไม่ใช่ได้นะ
อ๋อใช่อีกได้นานเนาะ โดยรวมแล้วปกติ พร้อมลงงาน
ผมซื้อมาที่ปกตินี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
อืม
ซื้อมาก็ลุยงานเลย เครื่องไม่เคยแตะต้อง
อันนี้แบตหมดเนี่ย
แบตหมด
บิดนี่ไม่ชึกเลย มีชึกยังหน่อยไหม
มันแบตหมดมันไม่ลื้อเลยเลย จอดหลายวันแล้วเจ้าของไม่สบายด้วยก็เลยไม่อยากสนใจมัน
อืม ว่าไว้เท่าไหร่นี่
ว่าไปแสน
อืมว่าไว้แสนก็จิตต่อรองได้อยู่อะเนาะ ครับคุยกันได้เนาะ อืม